สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้เป็นบรรยากาศอยู่ ด้านหน้าครับพี่น้องมามากับแอดมินครับพี่น้องเอา ทักทายหน่อยแอดมิน ฝนตก ไปปล่อยพี่น้องใส่หมวกมาครับนี่ นี่ครับด้านหน้าตอนนี้คือฝนตกบ่แห้งนะครับฝนตกลิ่นๆครับพี่น้อง เออ อ่ะ แอดมิน นี่ครับ พี่น้องบรรยากาศ พ่อค้าแม่ค้าครับพี่น้องเพิ่น มาขายของร้ายครับพี่น้อง ตอนนี้ อยู่ด้านหน้าครับฝนตกลิ่นๆครับ นี่ครับ พี่น้องก็กำลังลังไหลมากครับ ไหลอยู่ครับตอนนี้กำลังลังไหลมา นี่ ครับเดี๋ยวไปหา มาตั้งทางไหนล่ะแม่ <laughs> แม่มาตั้งทางไหน
มาตั้งโคกโพชัยค่ะ
อ๋อโคกบัวใช่นี่วะครับ
จ้าโคกโพชั้ย
โอ ใจสูงเนาะแม่เนาะนี่ <laughs> อ่า เป็นกำลังดีเช็คเจ้าเหรอครับแม่
ฝากถึงทีมสังกะสีนะครับเปิดสังกะสีให้เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับ
นะครับ โอ้
ทีมสังกะสีนะครับ
บรรยากาศฝนตกลิ่นๆครับพี่น้องตอนนี้
เปิดสังกะสีเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับ
บริเวณด้านหน้า
ขอบคุณครับ
หม่องขายบัตรนี่ครับพี่น้อง มาเบิ่งหม่องขายบัตรเฮา หลายอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศล่าสุดตอนนี้เลยครับ บัตรราคา ร้อยห้าสิบบาทครับพี่น้อง นี่ เพิ่งคุณแม่
หลอดเสียบอยู่ครัวน่ะยังไม่ถอดด้วยน่ะน่ะ
มีเสือขายนะพี่น้องเสือขายอ่อสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ ตอนนี้อยู่บรรยากาศด้านหน้าเลยครับพี่น้องนี่ พี่น้องหลายบงหลายบอลคือกำลังมากครับพี่น้องไป เพิ่นกำลัง มากครับนี่ หลายคนมากครับใจสู้ครับพี่น้องมันเพิ่นกลางห่มมาหอบ นี่ พ่อค้าแม่ขายเพิ่นกะ มาขายของครับด้านหน้านี่ครับ นะครับ ไม่มีไม่มีร่มมา เออเนาะ ใจสู้อีหลีเฮา ครับ บรรยากาศด้านหน้าครับพี่น้องตอนนี้ครับ
หาพี่คิม
ฮะ
พี่คิมมันมาไหม
คิมเดี๋ยวเดี๋ยวทักหาก่อน
ยืมรถมันไปซื้อ
อะไรเสื้อกันฝน อ๋อ
ร่มเสื้อกัน
เสื้อกันฝนเหรอโอ้ผู้ใดมีเสื้อกันฝนขายเนาะแถวนี้ เป็นตะขายดี เสื้อกันฝนเอา บรรยากาศด้านหน้าครับตอนนี้ครับด้านหน้าเวที เออด้านหน้ามองคายตัวครับพี่น้องมองมองทางเขาด้วยครับนี่ เดี๋ยวก็หยุดครับพี่น้อง เดี๋ยวก็หยุดแล้วนะครับ ด้านหน้า เดี๋ยวเราที่ ไปซื้อตั๋วกันครับพี่น้อง อ่ะ อ่ะถ่ายให้หน่อยเดี๋ยวไปซื้อตั๋วกัน เดี๋ยวเราจะได้ เข้าไปข้างในหาหาทีมงานก่อน ไปซื้อตั๋วกันพี่น้องมาตามมา ใจรักนี่ครับ
กินข้าวเหนียวไม่ได้ เบาหวานจะขึ้น
มาอยู่มานี่ครับ มามาเหมือนคุณไม่ต่างเลย สู้ๆครับ เออ ลงเรือลำเดียวกันเลยครับนี่ นี่สองบาทครับพี่น้องสองบาทด้วยครับพี่น้องนี่ ไปครับ ถ่ายเข้าไปหน่อย ไป มา เดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวเขาจะไปหาซื้อเสื้อกันหนาวมาเดี๋ยวซื้อให้ พี่น้อง อุปกรณ์เขา หลายครับ มามา มาตามมา ปั๊มมือปั๊มมือนะครับ ปั๊มมือครับปั๊มมือ ครับแบมือไว้ครับ ปั๊มมือครับปั๊มมือเรียบร้อยแล้วพี่น้องมาเอามาเบิ่งนี่ นะ ปั๊มมือเรียบร้อยแล้วนี่
ว่า
เปียกจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อ เปียกจังน้อย
เงียบของ
แบบนี้ครับ
กัดอักสู้ผู้บ่ยอมแพ้
นี่ค่ะ
แม้ต้นทุนต่ำแต่เสา
ท่านประธานเนาะ
อดทำทำเพื่อครอบครัวอยู่สุขสา
ใจเอาอีหลีวะ
สู่แดดสู่ฝน เป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ขอเพียงแค่ให้ ลูกอยู่ดีกินดี ในทุกก้าวย่าง ขอขีดเส้นทางให้ผู้ บ่มีคำว่าฟู ลง คุกคานนานปี จนฮอดฝั่งฝันหลักฐานยืนยันคนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็มที่ ย้อนบ่มีพ่อรวมดีใจ เป็นจังใด ลูก
บรรยากาศสดๆครับพี่น้อง
เจ้าเก่งบ่
ตอนนี้
ดี
ด้านหน้าเวทีเขากำลัง
จาก
check sound ครับพี่น้อง check sound อยู่ครับ
ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู้จนฮอดจุดหมาย
ท่านประธาน รองเท้าบูทเตรียมพร้อมพี่ลี
แอบนอนปอกไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบอกอยู่ ผู้เป็นผู้ยา หวังแค่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู
น้ำไหม
สิ่งที่ลูกเฮ็ด
ระหว่าง
สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อจงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฟังอยู่ใน ดีเอ็น เอ พ่อครับ ผมว่าพ่อ ที่อยู่ทั้งฟ้า คงมองเห็นความสำเร็จของผม